ณวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 พระครูศรีมงคลปริยัติกิจ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมัง ตังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานลพันตเถ ปทักขิเน
ขอแสดงความนับถือ มายัง พระมหาเถระพระเถรานุเถระท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและพระเถระเพื่อนสาธรรมิกผู้เข้าอบรม เจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาด ในหน่วยที่ 4 ของจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ วันนี้มี 329 ตามรายงาน จากการประชุมแต่ละครั้ง เราจะเห็นได้ว่า คณะสงฆ์ภาค 10 เรา ได้ จำแนก ส่วนการประชุมแจกแยกย่อยออกเป็นหน่วยอบรม มีความประสงค์เพียงอย่างเดียวคืออย่างสำคัญอยากจะให้ เจ้าวาดทุกรูป ได้มีส่วนรับรู้รับทราบรับเห็น ในเรื่องของ นโยบายของภาคนโยบายของจังหวัด และในส่วนที่ควรรู้ทั้งหลาย จึงแยกประชุม เป็นหน่วยอบรมทั้ง 5 หน่วยบ้าง 4 หน่วยบ้าง บางแห่งอย่างจังหวัดอุบลก็ 5 หน่วย 5 กลุ่ม ศรีสะเกษ 4 กลุ่ม ยโสธรอีกนครพนมอีกอย่างละ2 กลุ่ม แล้วก็ส่วนที่เป็นอำนาจเจริญมุกดาหารอย่างละกลุ่ม นี่ก็เพื่อต้องการให้ พระสงฆ์เจ้าวาดทั้งหลาย ได้ มีโอกาสเข้าร่วมประชุมทุกรูป ส่วนที่จำเป็นจะต้องเดินทาง เช่นไปประชุม วันนี้มีการเปิดประชุม พระปริยัตินิเทศ ทั่วประเทศในวันนี้วันพรุ่งนี้ มีการประชุมสัมมนา เราก็อนุญาต ในส่วนที่ไม่สบายเป็นอาพาธ เจ้าวาดอาพาธผู้ช่วยอาพาธก็มีการลา ในคำสั่ง หรือว่าในจดหมายที่ถึงเจ้าคณะจังหวัดนั้น เจ้าวาดรูปใดที่มีภารกิจให้ลาอย่างเป็นทางการ ให้ลาอย่างเป็นทางการไม่สบายก็ลาได้ ไม่มีปัญหาในการลาแต่ว่าถ้าขาดนี่น่าจะไม่ควรจะขาด เนื่องจากว่าเราได้สั่งการไปนานแล้วในเรื่องของการประชุม หากจะติดภารกิจสำคัญก็ลา อันนี้ก็เป็นหน่วยที่4เป็นหน่วยสุดท้ายของจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวาน300เศษ วันนี้มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีสำนักงานพระพุทธ วันนี้ก็ติดประชุม ก็เลยมีท่าน <coughs> ผู้แทนมา แล้วก็ญาติโยมผู้ถวายการอุปถัมภ์ ทุกท่าน มาฟังบ้างทำภารกิจอื่นบ้าง วันนี้ ผมจะใช้เวลาในช่วงหนึ่ง คือราวประมาณชั่วโมงเศษๆในการ